สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุยกันหลังเกมนะครับ ก็สกอร์ เป็นเกมที่ผมว่าแฟนเชลซีมีความสุขแค่ ประมาณสัก 40 นาทีนะครับ ในช่วงครึ่งแรกนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็โอ้โหมัน คงจะคิ้วขมวด เซ็งแล้วก็แบบโอ้ถอนหายใจกันยันจบเกมอะครับ ถึงแม้ จะนำ 3-2 ถึงกระทั่งนาที 92 อะไรประมาณเนี้ยนะประมาณนั้นนะ แบบเหลือ 2 นาทีอะนะครับ แล้วก็โดน ตีเสมอ 3-3 คือเซ็งตั้งแต่นั่นเลย ตั้งแต่เป็นอันนั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ 40 นาทีนะครับคือความสุขของเชลซีตลอด 94 คือ 40 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ โอ้อีกแล้วเหรอโอ้อะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับก็ มาพูดคุยหลังเกมครับที่เชลซีเปิดบ้านครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป 3-3 นะครับ ทุกๆอย่างหลายหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเยอะนะครับ มันก็บอกไม่ถูกแล้วก็ ความผิดพลาดอะไรก็ พับไว้ก่อนแล้วกันนะครับความผิดพลาดนักเตะหรืออะไรเรามาพูดโดยรวมแล้วกันนะครับว่า รูปเกมมันเป็นลักษณะยังไงนะ คือช่วงแรกเนี่ยแท็กติกเชลซีเนี่ยมันก็ โอเคนะครับไม่ได้ แย่อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนิดนึงครับเนี่ยหลังเกมเพราะว่า คือมันฮูสกอร์ใส่มาให้เชลซีเล่น 4-1-4-1 ผมก็เห็นด้วยค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับที่ ว่าเชลซีเล่นบางครั้งก็ 4-2-3-1 หรือบางทีแค่ก็ 4-1-4-1 แบบจอร์จินโญ่จะเป็นกองกลางที่ชอบลงไปล้วงบอลต่ำทุกทีนะครับเกมนี้สังเกตไหมครับว่า จอร์จินโญ่ ไม่ได้สบายเหมือนเกมกับคริสตัลพาเลซเลย นะครับอยู่ต่ำก็จริงแต่มันไม่มีแบบว่า นักเตะที่คือถึงแม้เซาท์แฮมป์ตันมันไม่ได้บีบ pressing อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่า คือมัน นักเตะเขายืนโซนนะครับยืนคุมโซน แบบในการตั้งรับเนี่ย ตอนที่เชลซีจะขึ้นเกมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันทำให้จอร์จินโญ่หรือของเต้มส่งบอลยากมากนะครับ แล้วนักเตะแนวรุกของเราเนี่ยมันก็ ผมเข้าใจนะว่า เกมนี้อาจจะต้องแบบพูดถึงคายฮาแวร์ตซ์นิดนึงอะไรประมาณนี้ที่ว่า คือเกมนี้เขา บางจังหวะเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ถือว่าต้องว่าเขาแย่อะไรไม่ใช่นะครับคือเป็นจังหวะของเขาจริงๆนะครับ ผมก็บอกแล้วนะครับตั้งแต่ในคลิปก่อนที่ไม่ใช่วิเคราะห์ก่อนเกมหรือหลังเกมเป็นคลิปพิเศษที่พูดถึงนักเตะใหม่นะครับว่า นักเตะที่เซ็นมาเนี่ย6รายที่เป็นตัวจริงเนี่ยที่ขึ้นชุดใหญ่เนี่ยที่อยู่ในทีมชุดใหญ่ของเชลซีนะครับคายฮาแวร์ตซ์จะเป็นนักเตะที่ใช้เวลาในการปรับตัวนานที่สุดนะครับผมพูดไว้เสมอเลยนะครับ ผมจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนฮาคิมซีเยสเนี่ยเพิ่งลงมาแม้จะลงมา ช่วง20นาทีสุดท้ายนะประมาณนั้นนะครับ มันก็ยังมันไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันลงมาแล้วก็แบบว่านักเตะสภาพร่างกายก็ไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากขนาดนั้นผมก็เห็นใจในทางคริสเตียนพูลิสิตด้วยนะที่ เข้าใจว่าแลมพาร์ดจะส่งลงเป็นตัวจริงเลยอะไรนะแต่ว่าแบบเกมนี้ ผม พอ เริ่มเป่านกหวีดครึ่งแรกนะครับสิ่งที่ผมกังวลก็คือพูลิสิตนะแบบ จะเจอสถานการณ์แบบ เล่นจะเลี้ยงผ่านหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าดีเกินคาดผมแค่ระดับเดียวคือแบบเลี้ยงผ่านแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้มันไม่เหมือนมันไม่ไหลลื่นนะครับในช่วงที่เขา top form อะนะครับเขาไม่ค่อยไหลลื่นไหลเลี้ยงแบบผ่านแล้วไปกับบอลได้ แบบ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะไรมาเนี่ยครับแบบไปอย่างสะดวก นะครับ มันก็เลยแบบ อาจจะเป็นขวัญของเชลซีแล้วก็นักเตะของเชลซีหลายๆคนแต่ความผิดพลาดมันก็ต้องพูดนะครับ โอเคครับในครึ่งแรกเนี่ยเชลซีก็นำ 2-0 เลยนะจากติโมแวร์เนอร์2ประตูเลยนะประตูแรกก็ ชีเวลจ่ายให้แล้วก็ ข้ามบอลแล้วก็พลิกตัว ลุยเข้าไปยิงนะครับ 1-0 นาที15ลูก2ก็จอร์จินโญ่ตักเร็วนะครับคือ น่าจะเป็นคายฮาแวร์ตนะสมมติจะไม่ผิดนะคายฮาแวร์ตจ่ายเข้าในแล้วก็จอร์จินโญ่จ่ายจังหวะนั้นเลยจังหวะแรกเลยครับเล่นจังหวะเดียวเปิดบอลย้อยไปเลยครับ ก็เหมือนติโมแวร์เนอร์วิ่งคู่ไปกับทางเบนนาเล็กนะครับคือวิ่งตีคู่กันไปแล้วก็ ติโมแวร์เนอร์พักบอลแล้วก็งัดข้าม แมคคาที่ไปแล้วก็หม่งซ้ำไปซ้ำหม่งเป็น2-0ผมถึงบอกนะว่าแฟนเชลซีช่วงนั้นนะโอ้โหความสุขมากเลยครับยิ้มแย้มกันได้เลยแบบโอ้โหแบบโอเคอาจจะไม่ ลำบากลำบนนะในการเก็บ3คะแนนนะ ก็40นาทีนะครับที่ผมบอกไป40นาทีเท่านั้นนะที่แฟนเชลซีจะแบบโอ้โหชื่นฉ่ำ ชื่นใจแล้วก็พอใจเป็นอย่างมากแต่ มาถึงนาที43ที่ เป็นจังหวะไคฮาแวร์ตซ์โดนลุมกินโต๊ะนะครับพยายามครองบอลเอง แล้วพลาดนะครับแล้วก็ ทางเซาท์แฮมป์ตันจ่ายจังหวะเร็วเลยครับจังหวะแรกเลยแล้วให้ทางแดนนี่อิงส์คือเป็นเชอาดัมนะครับจ่ายเร็วเลยแล้วให้แดนนี่อิงส์หลุดเข้าไปยิงนะครับล็อกผ่านเกป้าแล้วก็ยิงเข้าไปประตูโล่งๆนะครับตีเสมอ 1-2 พอโดนลูกนั้นแฟนเชลซี เชื่อผมไหมครับว่ารู้สึกไง เอาแล้วเกมยากอีกแล้วผมคิดในใจแล้วครึ่งหลัง มีโอกาสโดนตีเสมอแน่เลยอะ อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า พอหลังจากนั้นนะพอเชลซีเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ ตั้งแต่จังหวะที่เบนชิเวลโดนใบเหลืองนาที48นะครับ ผมเชื่อเลยเชลซีโดนแน่เพราะว่า เซาท์แฮมป์ตันมาแบบไม่กลัวแล้วนะครับคือแบบว่า ว่ะเล่นแบบไม่ต้องกลัวเชลซีดีกว่าอะไรประมาณบุกใส่ไปเลยแล้วเขาได้ผลนะครับเนี่ยคือสิ่งที่แบบกำลังใจเขามาเลยครับแล้วก็ได้ประตูจากเชียร์ดำคือ ก็บีบไปก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะคือเหมือนกับทางเชียร์ดำก็วิ่งไล่ซูมาไปแล้วก็จ่ายคืนหลังคือบอลก็พอดูภาพช้ามันก็ไม่เชิงลักษณะว่าแบบ สั้นไปหรือ ยาวหรือว่าแบบ ส่งไม่ถึงเกป้าออกไปแล้วความมั่นใจครับ จะเตะก็ไม่เตะจะทำอะไรก็ไม่คิดสักอย่างนะครับปล่อยบอลหลุดไปเฉยเลยแล้วเชียร์ดำตามไปเก็บบอลแล้วแบบคือ ยิงก็ไม่ดีแล้วครับแบบบอลยิงชนเสาแล้วเกป้าก็พยายามสไลด์แต่ตัวไหลออก ไปเส้นหลัง นะครับเส้นหลังประตูแล้วเชียร์ดำมาแบบคล้ายๆบอลเด้งมาแล้วมาเข้าทางแล้วเขาล็อกเข้าเลยแล้วก็ยิงเสยเพดานเข้าไปเลยตีเสมอ 2-2 นาที 57 โอ้โหแต่ว่า เชลซีแบบแฟนเชลซีก็ใจมาชื้นนิดนึงคือปรับอารมณ์ไม่ทันคือแบบเพิ่งเซ็งไปแต่2นาทีถัดมาเชลซีขึ้นเกมมาทางขวานะครับคือจ่ายขึ้นมาติมเวอร์เนอร์ลากไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้านะแต่ว่า ก็เกือบแบบแค่ถ้ากรรมการดู VAR ผมว่ามันก็มีส่วนที่แบบว่ากรรมการอาจจะดูว่าเอ้ยกึ่งจะล้ำหน้าหรือเปล่าแต่ว่าเกมนี้เขาไม่ยอมดูนะก็ไม่รู้ตัดสินมาตรฐานแบบไหนนะมาตรฐานของบอลอังกฤษคือแฟนเชลซีหลายคนตั้งแต่เชลซีตั้งแต่พรีเมียร์ลีกมี VAR ก็หลายๆคนผมเชื่อเลยว่ามาตรฐานฟุตบอลอังกฤษมันไม่ค่อยมีนะครับมาตรฐานผู้ตัดสินนะครับว่า จังหวะดังไหนแบบไหนดู VAR แล้วแบบเป็นมาตรฐานไปเลยว่าจังหวะแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้นะครับ มันไม่เป็นมาตรฐานเลยนะครับไม่ว่าจะสนามไหนหรือคู่ไหนนะครับ โอเคพอเชลซีขึ้นนำ 3-2 สิ่งหนึ่งที่ ผมกังวลเลยก็คือมาส่งฮาคิมซีเยสแล้วเอาเมสันมาออกนะครับ ตามจริงอ่ะถ้าในความคิดส่วนตัวของผมนะผมจะเปลี่ยนพูลิสิตออกดีกว่านะครับเพราะว่าเก็บแรงไว้ดีกว่าเพราะว่าเขาเริ่มถึงแม้เมสันเมาส์จะไม่มีบทบาทในทีมแต่ว่าถ้าปล่อยให้เขายังอยู่ในสนามเนี่ยผมว่าเขายังมีประโยชน์ในการวิ่งไล่บอลนะครับแต่ว่า แลมพาร์ดเลือกที่จะเปลี่ยนเมสันเมาส์ออกเพราะมองว่าเหมือนกับแบบครึ่งหลังไม่มีส่วนกับเกม เพราะว่าคายฮาแวร์ตก็คือคายฮาแวร์ตก็เป็น playmaker นะครับเป็นกองกลางที่ตัวทำเกมมันก็ต้องมีส่วนร่วมกับทีมอยู่แล้วนะครับเขาพยายามนะครับสร้างบอลสร้างเกมขึ้นมา เข้าใจครับแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนพูลิสิตดีกว่านะครับเพราะว่า นักเตะก็ดูเหมือนจะไม่ได้ฟิตมากอะไรแล้วก็แบบเขาวันนี้ก็เล่นไม่ได้แบบว่าเป็นมาตรฐานของเขานะครับ แล้วก็เอาฮาคิมซีเยสลงมาก็ตั้งแต่นั้นมาคือเชลซีตั้งแต่วินาทีนั้นเลยนะครับคือหลังๆคือเซาท์แฮมป์ตันก็บุกใส่แต่ว่า ตั้งแต่ฮาคิมซีเยสลงมาเชลซีเล่นแบบรอโดนนะครับนี่ต้องพูดตามตรงนะครับคือเล่นรอโดนมากนะครับ ยังไงสุดพอ ผมเริ่มจะแบบว่าเชลซีพยายามอยู่ให้อยู่เถอะให้อยู่เถอะ กลายเป็นว่าพูลิสิตไปออกนาที87แล้วส่งลิสเจมมานะครับเอาเข้าใจเพราะว่าแดนกลางเชลซีเอาไม่อยู่เลยนะครับคือผมก็บอกเสมอว่าจอร์จินโญ่จะชอบเป็นนักเตะที่ บางจังหวะอะแบบในเกมมีแค่2หรือ3ครั้งที่แบบบางทีขึ้นไปสูงกับ เกินกว่า วงกลมสนามกลางสนามนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในแดนเชลซีตลอดนะครับแดนลึกอะกับกองหลังอะพยายามรับบอลแล้วทำให้แล้วคริสเตนเซนกับซูม่าพยายามถ่างออกไปเหมือนเล่นหลัง3นะครับแล้วก็ให้อัสปิลิเกต้ากับเบนชีเวล แบบ เติมขึ้นมาสูงอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยแบบ คือแบบมันทำให้แดนกลางตรงนั้นมันโล่งไปเลยครับเพราะว่าไฮฮาแวร์ตแนวรุกเชลซีมันอยู่ข้างบนนะครับมันไม่มีตัวเชื่อมเกม กองเต้ก็ไล่ไปสิครับไล่ไปไล่ไปแต่ตรงกลางมันไม่ค่อยมีแต่นักเตะเซาท์แฮมป์ตันทั้งนั้นเลยนะครับเล่นระบบ 4-4-2 ด้วยนะครับ มันก็เลยแบบ คงจะเสมอหรือเปล่าวะหรือจะโดนจริงๆไหมเนี่ยอะไรแบบเนี้ย จนแล้วจนรอดครับมานาที 91 นะครับเป็นลูกฟรีคิก นะครับ เปิดเข้ามาก็ ซูม่ามงสกัดไปเข้าทางทีโอวอลคอตแล้ว วอลคอตยิงก็ไม่ได้แรงครับแต่ว่า ยานิกเวสเตอร์การ์ด แบบมงให้แบบทางบอลมีฉลับไปบ้างฉลับตัวเขานะครับให้มันเข้ากรอบ ก็เรียบร้อยครับ 3-3 ใครดูภาพช้าเห็นปฏิกิริยาคายฮาวเวสกับฮาคิมซีเอสหรือเปล่าครับแค่นั้นเองนะครับ คือแบบโอ้โหโดนจนได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อนะถ้าเซาท์แฮมป์ตันบุกต่อแล้ว สมมติต่อเวลาไปอีกสัก5นาทีผมว่าเชลซีโดน 4-3 แน่นะครับ มั่นใจเลย นะครับ คือแบบไปผ่อนเกมแล้วจิตใจแบบเนี่ยครับคือส่งผลมากที่ ไม่มีเตียโกซิวาไม่มีนักเตะเป็นผู้นำในสนามที่อย่างแท้จริงอ่ะอัสปิลิเกต้าไม่ได้เป็นผู้นำขนาดนั้นครับ นะ มันไม่มีคนควบคุมไม่มีคนคุมที่ดูแลสภาพจิตใจเพื่อนในสนามปลุกระดมเพื่อนในสนามอ่ะนะครับ ก็เลยจบเกมไปก็เสมอ 3-3 แบ่งแต้มกันไปทีมละ1คะแนนนะครับ เป็นสิ่งที่แฟนเชลซีน่าเสียดายมากนะครับ เกมครึ่งแรกโปรได้กีบกุหลาบแต่ครึ่งหลังตั้งแต่นาที 43 ที่แดนนี่อิงส์ยิงตีตื้นมา 1-2 กลายเป็นโอ้โหมีแต่ เศษ ลวดหนามตามลายทางที่เชลซีเดินไปมีแต่ลวดหนามมีแต่หนามมีแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลยครับ ทั้งพลาดส่วนบุคคลโกผู้รักษาประตูนักเตะในทีมบางคนพลาดแต่ฮาแวร์ตอย่าไปว่าเขานะครับเพราะว่าเขามายิงนาทียิงประตูลูก3อ่ะยิงนำที่ แวนเนอร์ปาดเข้ากลางคือจะยิงเองก็ได้แต่ปาดเข้ากลางเอาชัวร์แล้วก็ไคฮาแวร์ตยิงเข้าไปนะครับ ก็เป็นการลบล้างไปแล้วกันนะครับผมมองงั้นแล้วผมก็บอกว่า ไคฮาแวร์ตจะเป็นนักเตะที่เชลซีเซ็นมาแล้วปรับตัวนานที่สุดให้เวลานานที่สุดนะครับ ผมก็บอกว่า เกมนี้เสียดายมันก็เสียดายสุดๆอยู่แล้วครับ แต่ว่า จะถึงกระทั่งไปไล่ด่าหรือจะไปไล่โค้ชให้ออกไปเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ถึงกระทั่งขนาดนั้นนะครับ แต้มก็ห่างจากจ่าฝูงเอเวอร์ตัน5คะแนนนะครับ เดี๋ยว6นะผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูสักครู่นะ เพราะว่าถ้าเอเวอร์ตันมัน13คะแนนนะครับเพราะว่าเชลซี8นะ ใช่ครับ ห่างกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาแล้วครับคือห่างกัน6คะแนน5คะแนนนะครับ5คะแนนพอขาย5คะแนน ก็ห่างลิเวอร์พูล2แต้มนะครับ และตอนนี้แมนซิตี้แข่งกับอาร์เซนอลและที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือผลล่าสุดที่ แมนซิตี้เล่นไป สักระยะหนึ่งแล้วคือตอนนี้นาทีสักประมาณเดี๋ยวสักครู่นะ คือผ่าน1ชั่วโมงไปเนี่ยคือแมนซิตี้นำอยู่ 1-0 แล้วตารางคะแนนมันก็ ทำให้แมนซิตี้ตอนนี้ ถ้า real time ตอนนี้ครับคือยังไม่ real time นะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งครับ League Table นะครับResult Table เนี่ยครับ แป๊บนึงถ้าแบบเอา real time อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยครับถ้า real time นะครับถ้าแมนซิตี้ชนะนะครับก็จะเป็น7คะแนนนะครับ ตามเชลซีแต้มเดียวนะครับคะแนนไม่ห่างกันเลยแล้วสเปอร์พรุ่งนี้ต้องเล่นด้วยนะครับสเปอร์นะ ก็ มันก็สเปอร์เจอเวสต์แฮมนะครับพรุ่งนี้ 4 ทุ่ม เดี๋ยวมีตี 2นะครับแมนยูเล่นนะครับเจอนิวคาสเซิล มันก็บอกอะไรหลายอย่างจริงนะว่า มันอาจจะเป็นแต้มที่เราเสียดายมากนะครับ3คะแนนเนี้ยได้แต้มเดียวมันถึงแม้จะ โอเคไม่แพ้ก็แต่มันเสียดายนะครับ เราน่าจะนำเป็น10คะแนนอะไรประมาณเนี้ยแบบมันก็ยังจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ขึ้น2แต้มสักทีอะไรประมาณนี้ครับ2หลักนะครับ ก็ยังไงก็ตามกันต่อไปนะครับ เราไปดู รายชื่อนิดนึงนะที่เชลซีส่งนะครับก็จัดประมาณนี้อย่างที่ผมให้ดูไปเกป้านะครับคือครึ่งแรกตั้งแต่ลงเป็นตัวจริงนะครับคือเกป้าชีเวลซูมาคริสเตนเซน ผมพูดไว้ในช่วง before the match นะครับว่า สังหรณ์ใจเป็นคริสเตนเซนอย่างไม่รู้คือผู้สกอร์ใส่โทโมรี่มาแต่แบบผมสังหรณ์ใจเป็นคริสเตนเซนคือแลมพาร์ดไม่รู้ว่าจะส่งทำไมนะคือแบบชอบส่งอ่ะนะครับตั้งแต่เกมกับลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้นะ ถ้าพยายามเลิกนะครับ ทางแฟนแลมพาร์ดแบบเลิกนิดนึงอะไรประมาณนี้อย่าฝืนนะครับคือดีแล้วที่นำทีโมไวเนอร์ไปเล่นกองหน้าผมก็บอกแล้วถ้าไปเล่นปีกซ้ายหรือเล่นปีกเขาเสียของนะครับต้องเล่นกองหน้าสถานเดียวนะครับ ส่วนคริสเตนเซนเนี่ย ผมว่าไปเล่นเกมอื่นที่ไม่มีกองหน้าลักษณะแบบตัวใหญ่ๆอย่าง แดนนี่อิงส์หรือว่า ทางเชอดัมดีกว่านะครับตัวใหญ่ๆตันๆน่ะคือแบบเขาบังบอลแล้วคริสเตนเซนทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ น่าเป็นห่วงสำหรับคริสเตนเซนนะครับ แล้วก็แนวรุกเนี่ยกองกลางก็มีจอห์นโยกองเต้นะครับแนวรุกก็มีเมสันเมาส์คายฮาวเวสแล้วก็คริสเตียนพูลิซิกกองหน้าแวนเนอร์นะครับที่ลงเป็นตัวจริงนะครับ เปลี่ยนทั้งเอาแทมมี่ลงมาเอาซีเยสลงมาแล้วก็ลิสเจมลงมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูสถิติหลังเกมนะครับ เหลือเชื่อเลยครับไอ้บรรทัดไอ้สองบรรทัด ต่อจากการครองบอลนะครับ เซาท์แฮมป์ตันยิง13เข้ากรอบ6เชลซี11ยิงเข้ากรอบ5ไอ้ที่ดีก็คือเปอร์เซ็นต์ในการยิงและเข้ากรอบโอเคแต่ไม่มันแปลกใจที่ว่าเชลซียิงน้อยกว่าคู่แข่งนะครับนี่คือสิ่งที่แปลกแล้วนะครับที่ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเชลซีโอกาสยิงเยอะมาก แต่ โอกาส แบบคือยิงเข้ากรอบหลักเดียวตัวเลขหลักเดียวแต่อันนี้คือ คู่แข่งยิงเยอะกว่านะครับเชลซีครองบอลแทบจะไม่เยอะมากนะครับ 52% กับ 47 เนี่ย ก็เลยแบบ หลังจากเนี้ยทีมไหนที่เล่นกับเชลซีโดยเฉพาะสัปดาห์หน้าถ้าไม่นับแชมเปี้ยนลีกเซบีย่านะครับที่จะเจอกับแมนยู นะครับ ถ้าแมนยูต้องการโมเมนตัมกลับมาถ้าสมมติเจอกับนิวคาสเซิลแล้วยังแบบ ยังกู่ไม่กลับอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้โห นึกภาพไม่ออกนะว่าจะเป็นเกมกลับมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับเกมนั้น ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะเพราะว่า ฤดูกาลจบฤดูกาลค่อยมาว่าอีกทีว่าแลมพาร์ด ดีพอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมไม่ไล่เขาแล้วผมให้โอกาสเขา3-4 ปีด้วยซ้ำนะ ในส่วนตัวของผมอ่ะให้เขาทำทีมมาเพราะว่าเขาดึงนักเตะเหล่านี้มาแล้วเขาต้องได้ทำทีมนะครับ เพราะถ้าดึงนักเตะมาแล้วไปเปลี่ยนเนี่ย มันก็ดูรู้สึกแบบนักเตะบางคนย้ายมาบางทีพอแฟรงค์แลมพาร์ดไปพูดคุยนะครับ ถึงได้นักเตะเหล่านี้มาอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นน่าเป็นห่วงแต่ว่าให้เขาทำทีมไปนะครับจบฤดูกาลค่อยมาว่าค่อยมาตัดสินแล้วกันแล้วก็เกมแต่ละเกมเนี่ยจดจำไว้บ้างก็ดีแล้วแต่นะครับมันอาจจะไปส่งผลในช่วงท้ายฤดูกาลที่แบบว่าขัดแต้มมันเสียดายแต้มในเกมนั้นไปอะไรประมาณนี้ มันก็จะเหมือนในเกมที่แพ้บอร์นมัธปีที่แล้วกับแพ้ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแหละครับ นะ ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับสำหรับเชลซีนะแต่ส่วนตัวผมก็บอกแล้วนะว่า จบฤดูกาลคือเป็นการบทสรุปดีกว่านะครับยังไม่ได้ตัดสินแข่งไป5เกมอะไรวันนี้ยังไม่ได้เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเพราะผมก็บอกแล้วว่า ให้ดูเชลซีให้ดูตอนที่เชลซีเล่นเป็นทีมตัวจริงแล้วและผ่านไป1เดือนนะครับค่อยว่ากันดีกว่าว่า เฮ้ยมันไม่ work ตรงไหนอะไรตรงไหนต้องแก้เพราะตอนนี้คือทีมมันไม่ได้สมบูรณ์นะครับ แล้วผมก็บอกว่าเกป้าเกมเนี้ยอย่าง before the match ที่ผมบอก ว่าแบบเกป้าได้ลงสนาม คือถ้าพลาดหมูหกผมก็บอกเลยนะว่า สำรองยาวนะครับ แล้วเหมือนแลมพาร์ดพูดหลังเกมว่าโอ้โหแล้วเมงดี้ต้องพักประมาณ 1-2 อาทิตย์ด้วยนะแบบเหมือนจะกลับมาเนี่ยก็โอ้โหมันแบบเป็นข่าว คือเกมกับเซบีย่าผมนึกไม่ออกเลยว่าจะส่งวิลลี่กาบายาโลแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่ว่าอาจจะได้เตียโกซิลวามายืนเป็นเซนเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเกมกับเซบีย่าเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในช่วง before the match เกม Champions League นะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นช่วงของ AfterTheMatch นะครับก็ก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงครับสำหรับช่องเชลซีเล็กๆช่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับไม่ต้องไปหัวร้อนอะไรกันมากนะครับ หัวร้อนเกมจบไปแล้วก็คือของหัวร้อนของนัดนี้ก็จบไปนะพอข้ามไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็ว่ากันใหม่นะครับ ให้กำลังใจทีมกันต่อไปนะครับสำหรับ เชลซีในซีซั่นนี้นะครับ ต้องเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ นักเตะแต่ละคนน่ะโดยเฉพาะดาวรุ่งผมเป็นห่วงแค่ตรงที่ว่าเขาผิดพลาดแล้วบางทีแบบพลาดเยอะๆแล้วมันกลับมาไม่ได้ผมห่วงแค่ตรงนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ